มีกับข้าวอร่อยๆมาเสิร์ฟอีกแล้วจ้า วันนี้มีเมนูเนื้อนะคะ มาเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับรู้กันนะคะ เราจะผัดกระเพราเนื้อกันค่ะกระเพราเนื้อสับแล้วใส่กระเพราบ้านหอมๆกระเพราแดงนะคะ ที่มีประโยชน์มีสรรพคุณมากมายเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ Sribal ด้วยนะคะ วันนี้เมนูกะเพรารสเด็ดค่ะพี่ๆเพื่อนๆผัดกะเพรายังไงจะให้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่าน Hello my friend วันนี้พี่ Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเข้าครัวกันอีกแล้วนะคะ ก่อนจะเข้าครัวเราก็พาพี่ๆเพื่อนๆไปดูกระเพราของเรานะคะ เราจะผัดกระเพราเนื้อเราก็ไปเก็บกระเพราค่ะ เป็นกระเพราแดงนะคะ ซึ่ง ในซอยพี่ Sribal ก็มีหลายต้นทีเดียวแต่ต้นนี้งามมากมีดอกสวยๆ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและวิธีการทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ มีกระเพราแดง มีพริกจินดา มีกระเทียม แล้วก็ เครื่องปรุงของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราก็ต้องเตรียมอะไรให้เรียบร้อย เครื่องปรุงก็มีซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรสนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ที่ขาดไม่ได้คือพระเอกงานของเรานะคะ เนื้อหนึ่งชิ้นนะคะ เนื้อสันสวยๆ เดี๋ยวเราจะมาดูการแต่งเนื้อกันนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เราซื้อเนื้อมาเป็นชิ้นเราจะทำยังไงที่จะผัดกระเพราออกมาให้อร่อยที่สุด พี่ Sribal จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปหั่นเนื้อสับเนื้อให้เห็นๆกันเลยนะคะ แล้ว นี่ค่ะทุกอย่างก็พร้อมแล้วพร้อมที่จะปฏิบัติงานกันแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะกะเพราแดงดอกสวยๆกะเพราแดงก้านของเขาก็จะเหนียวนะคะ เราก็มีพิธีผัดง่ายๆ ที่จะให้มีกลิ่นหอมกลุ่นนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะมาดูเทคนิคการหั่นเนื้อนะคะ แล่เนื้อออกมาค่ะนี่ค่ะ แล่ออกมาเป็นทางยาวก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเราจะมาแต่งเนื้อก่อนนะคะ บางทีเราไปซื้อเนื้อ เราไม่ได้พลิกซ้ายพลิกขวาดูนะคะ ความที่เรียบง่าย แต่ว่าถ้าเราเอามาแต่งเองนะ เราจะได้กับข้าวอีกหลายอย่างค่ะ ที่ทำเกี่ยวนี่ค่ะ เนื้อส่วนนี้ก็จะเป็นเอ็นเป็นเศษเราก็สามารถจะมาทำน้ำอ่อมได้ค่ะ นี่ค่ะ วิธีการหั่นเนื้อนะคะ หั่นตามยาวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็มาซอย มาซอยมาหั่นตามขวางนะคะ หั่นชิ้นบางๆ เพื่อจะให้การสับที่ง่ายขึ้น แล้วก็เนื้อของเราก็จะยุ่ยฟูค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ง่ายต่อการผัดและการรับประทานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่พอหั่นเสร็จแล้วเราก็เอามาสับ พี่ Sribal ซื้อเนื้อส่วนที่เป็นสันนะคะ เนื้อสัน นี่ค่ะจะสับง่ายจะสับไว การที่เมนูเนื้อของเราบางคนก็บอกไม่เอาหรอกเนื้อเหนียว อยู่ที่เทคนิคของเรานะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะแป๊บเดียวได้เนื้อสับออกมาเต็มเขียงเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วพี่ Sribal ต้องขอโทษกับท่านที่ไม่รับประทานเนื้อด้วยนะคะท่านจะเอาหมูมาทำก็ได้ค่ะแต่วันนี้พี่ Sribal ขอนำเสนอเมนูเนื้อนะคะ นี่ค่ะเราก็มาเด็ดกระเพราแดงที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะนี่ค่ะเอาดอกอ่อนๆ กระเพราแดงก้านของเขาก็จะเหนียวนะคะพี่ๆเพื่อนๆเราก็เอาเฉพาะใบก้านติดนิดหน่อยไม่เป็นไร เราก็มาโขลกกระเทียมกันเลยนะคะพี่ Sribal ใช้กระเทียมไทยค่ะโขลกบุ๊บบุ๊บบับบับพี่ Sribal ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ความหมายคำว่าบุ๊บบุ๊บบับบับมันคืออะไรนะคะ แต่ว่าสามารถทำได้ค่ะโขลกไม่ต้องแหลกค่ะ ไม่มีคำแปลนะคะบุ๊บบุ๊บบับบับ ก็ใส่พริกไปโขลกเหมือนกันค่ะโขลกบุ๊บบุ๊บบับบับไม่ต้องโขลกให้ละเอียดนะคะ พอเราไปผัดแล้วเขาก็จะหอมค่ะเราก็จะได้เคี้ยวพริกเคี้ยว กระเทียมกรุบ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 ด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างเราเตรียมพร้อมนะคะเราจะพร้อมอยู่หน้าเตาแล้วเราจะทำไข่ดาวด้วยนะคะพี่ Sribal จะทำไข่เยิ้มด้วย นี่ค่ะทุกอย่างเราก็พร้อมแล้วพร้อมอยู่หน้าเตาไม่ต้องวิ่งหาอะไรแล้วค่ะเตรียมพร้อมตรงหน้าเตาแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เนื้อเราก็พร้อม ทุกอย่างเราเตรียมไว้หมดแล้วนี่ค่ะเนื้อสับละเอียดมากพี่ๆเพื่อนๆไม่มีเอ็นไม่มีเยื่อติดเลยแล้วก็พริกเราก็โขลกปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ พี่ Sribal ใช้ไข่สองฟองนะคะเดี๋ยวทำดาวกันค่ะนี่ค่ะมีผงชูรส มีซอสปรุงรสฝาเขียว นี่ค่ะมีซีอิ๊วดำ มีซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะพี่ๆเพื่อนๆพระเอกของงานของเราก็คืออีกอย่างหนึ่งคือ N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  มาแล้วจ้า กระเพราแดงค่ะพี่ๆเพื่อนๆหอมมากเวลาผัดไปนะคะ เรามาอยู่หน้าเตากันเลยนะคะพี่ Sribal ใช้น้ำมันหมูนะคะไม่ใช่เนยขาวนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ทำไข่ดาว ด้วยกระทะแบนนะคะธรรมดากระทะก้นลึกจะทำไข่ดาวสวยมากแต่วันนี้พี่ Sribal ไม่อยากเปลี่ยนกระทะนะคะเพราะว่าการทำดาวก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายทำไข่ดาวเสร็จแล้วก็ ผัดพริกต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดพริกผัดกระเทียมให้หอมๆเลย ผัดให้หอมนะคะ การที่เราทำผัดกะเพรา ที่เครื่องเทศของเราจะหอมก็คือการผัด การเจียว การผัดพริกให้หอมนะคะ พอหอมได้ที่ เดี๋ยวเราเอาเนื้อลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อเราสับเองจะละเอียดจะยุ่ย ง่ายต่อการรับประทานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ การผัดเนื้อนะคะ เมื่อกี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ตอนนี้เราเร่งไฟออกมานิดนึง พอเราผัดไปน้ำเนื้อเขาก็จะออกนะคะ นี่ค่ะ น้ำเนื้อเขาจะออกโดยที่ว่าไม่ต้องเติม พอน้ำเนื้อออกเนื้อสุกแล้ว เราก็เติมซอสไป นี่ค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไปสามช้อน ซอสฝาเขียวสามช้อน แล้วก็เติมน้ำมันหอยไปสามช้อน แล้วก็พระเอกของงานของเราอีกอย่างคือ ซีอิ๊วดำค่ะ เพิ่มสีสัน แล้วก็ให้กระเพราของเรามีกลิ่นหอมนะคะ บางคนเขาบอกว่า อุ้ยไม่ต้องใส่กระเพราฉันไม่ต้องการสีสัน แต่ว่าซีอิ๊วดำทำให้ผัดกระเพราของเรามีกลิ่นหอมนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะ พอผัดได้ที่แล้ว มีอะไรอีกคะคุณ Sribal ขาดอะไร ขาดหวานค่ะ เติมน้ำตาล เติมชูรสลงไป นี่ค่ะ ตอนนี้กำลังส่งกลิ่นหอมมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ หอมซอส หอมซีอิ๊ว นี่ค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ แต่ทำให้อร่อยนี่ทำยากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ทำให้ถูกปากตัวเอง ถูกปากคนในบ้านนี่ยากค่ะ นี่ค่ะ พี่ Sribal ก็ใส่กะเพราแล้วก็มีดอก การผัดกะเพราพี่ Sribal ชอบกะเพราเยอะๆ ซึ่งให้ประโยชน์ต่อร่างกาย อุ๊ย ฉันไม่กินกะเพรา มันมีกลิ่นเหม็น ถ้าคนไม่ชอบ กะเพราจะทำผัดกะเพราออกมาไม่อร่อย ถ้าคนชอบกินผัดกะเพราจะผัดกะเพราออกมาแบบอร่อยมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ คนคุเล้งคุเล้งคุเล้งแค่นี้ก็ สุกแล้ว ได้ที่แล้วหอมแล้วเรามา เตรียมข้าวสวยร้อนๆของเราเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เตรียมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ กะเพราของเราก็มาแล้ว น่ารับประทานมากค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ กลิ่นหอมมาก คนที่จามก็ออกจากบ้านไปแล้วนะคะ เพราะว่า <laughs> ผัดกะเพรานี่ต้องมีไอมีจามค่ะ ไม่ไอไม่จามไม่ใช่ผัดกะเพรานะคะ นี่ค่ะ พี่ Sribal ก็ใช้ไข่ดาวไข่เยิ้มลงไปนะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นขบวนการแล้วนะคะ ผัดกะเพราแบบง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แต่ทำให้อร่อย ต้องทำแบบพี่ Sribal เลยนะคะใช้สูตรนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆเราก็พร้อมเสิร์ฟกันแล้วก่อนที่เราจะเสิร์ฟเราก็เติมน้ำพริกน้ำปลาไปหน่อย ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching ใครที่อยากทำผัดกะเพราแบบพี่ Sribal นะคะทำสูตรนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะผัดกะเพราหอมๆเนื้อนุ่มๆไม่แข็งไม่เหนียว กะเพราบ้านหอมๆถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ Sribal ด้วยนะคะเราก็จากลากันไปแล้วค่ะขอบคุณมากๆค่ะ